มองไปข้างหน้าก็คือว่าเราจะต้องเติบโตไปพร้อมๆกันในด้านธุรกิจทางบริษัทเนี่ยจะนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาปรับใช้เพื่อแก้ปัญหาให้เกษตรกรนะครับเพื่อความยั่งยืนในอุตสาหกรรมการเกษตรของประเทศ
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร เป็นจังหวัดที่มีอาหารทะเล ผักผลไม้หลากหลายชนิด รวมไปถึงสวนผลไม้ที่มากมาย และนี่คือเหตุผลที่ทำให้เกิดร้านเจริญถาวร ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกับคุณอัวทายาทรุ่นที่ 3 ของร้านเจริญถาวร เรื่องความเป็นมาของทางร้าน กลยุทธ์การบริหารและเทคนิคการขายปุ๋ยยาร่าที่ดีเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ ร้านเจริญถาวร ร้านตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยยาร่าในจังหวัดสมุทรสาคร พื้นที่โดยรวมประมาณ 2 ไร่ จำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าพวกปุ๋ยและยาเคมี เปิดมายาวนานกว่า 50 ปี ปัจจุบันมีพนักงานประมาณ 15 คน และมีโครงการที่จะเปิดโกดังเพิ่มใหม่ในเร็วๆนี้ครับ
60 ปีที่แล้ว คุณปู่เริ่มธุรกิจจากโรงงานผักดองนะครับทำธุรกิจโรงงานผักดองมาประมาณ 10 ปี หลังจากนั้นเกษตรกรเริ่มอยากให้เราจัดหาปุ๋ยเคมีให้เขา เราก็เริ่มหามาบริการเกษตรกรที่นำผักมาขายให้เรา หลังจากนั้นคุณปู่ก็เลิกทำโรงงานผักดองมาเปิดเป็นร้านจำหน่ายสินค้าเคมีเกษตรแทนคุณพ่อคุณแม่จะเป็นรุ่นที่ 2 สืบต่อจากรุ่นคุณปู่นะครับผมก็หลังจากที่จบการศึกษามาจากคณะบริหารธุรกิจจากประเทศอเมริกาก็อยากจะกลับมาใช้ความรู้ความสามารถมาช่วยคุณพ่อคุณแม่สืบสานธุรกิจต่อ เขตนี้จะเป็นเขต ผลไม้นะครับหลักๆเลยจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมซึ่งมีชื่อเสียงมากในเขตอำเภอบ้านแพ้ว พื้นที่ทางเขตผมเนี่ยจะเป็นผลไม้จะเป็นส่วนใหญ่ การแนะนำสินค้าใดๆให้เกษตรกรเนี่ยจะต้องถูกต้องแล้วก็คำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเกษตรกร จะต้องแนะนำปุ๋ยที่ดีให้เกษตรกร แล้วก็แนะนำวิธีการใช้ให้ถูกช่วงเพื่อเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกร ในแต่ละปีเนี่ยเราจะมีการจัดการประชุมลูกค้าช่วงนะครับปีละ2 ครั้งเพื่อมาทำความเข้าใจเรื่องนโยบายของบริษัทยาร่าแล้วก็แนวทางการทำการตลาดต่อไปในอนาคตมองไปข้างหน้าก็คือว่าเราจะต้องเติบโตไปพร้อมๆกันในด้านธุรกิจก็จะทำให้ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายช่วงเนี่ยมีกำไรมากขึ้น ทางร้านเจริญถาวรเนี่ยเป็นตัวแทนของบริษัทยาร่าตั้งแต่แรกๆเลยครับตั้งแต่ทางยาร่าเนี่ยเข้ามาเปิดเป็นยาร่าประเทศไทยผมก็ตัดสินใจเลยว่าต้องเป็นยาร่าเท่านั้น ในแต่ละเดือนเนี่ยทางบริษัทก็จะมีการตั้งเป้าไว้ให้ทางทีมงานเราทำให้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของพนักงานบริษัทยาร่าแล้วก็ยินดีที่จะทำงานแต่ละอย่างเนี่ยให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ต้องบอกไว้ก่อนเลยครับว่า ปุ๋ยยาร่าเนี่ยเป็นบริษัทที่สามารถสกัดไนโตรเจนจากอากาศได้เป็นบริษัทแรกของโลกมันก็นำมาซึ่งปุ๋ยที่มีประสิทธิภาพที่ดีตรงกับความต้องการของเกษตรกรรวมไปถึงการละลายตัวของปุ๋ยซึ่งเป็นปุ๋ยที่ละลายดีมากทางเกษตรกรนิยมใช้ปุ๋ยสินค้าของยาร่าเนื่องจากว่าปุ๋ยยาร่าเนี่ยเมื่อใส่ลงไปแล้วเนี่ยมันจะเห็นผลชัดเจนได้ผลผลิตต่อไร่ที่ดี ตัวแทนจำหน่ายช่วงเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์จากการที่ซื้อสินค้าจากผมเนี่ยก็สามารถสะสมแต้มสะสมไปเรื่อยๆนะครับพอสะสมแล้วเนี่ยทางลูกค้าสามารถที่จะนำแต้มเนี่ยมาแลกเป็นส่วนลดในการซื้อครั้งต่อไปทีนี้เนี่ยทางบริษัทก็ให้แต้มผมกลับมาด้วยจากการที่ทางร้านค้าช่วงเนี่ยได้ซื้อทางบริษัทจะแปลงเป็นปุ๋ยแถมกลับมาให้ผม ก็ต้องขอบคุณทางบริษัทยาร่าที่ส่งน้องๆทีมงานเซลล์นะครับทีมงาน agronomist มาช่วยผมในการที่จะเข้าไปได้ดูแลร้านค้าช่วงแล้วก็เกษตรกรน้องๆทำงานกันดีมากนะครับ ทางร้านเจริญถาวรก็จะไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนานำสินค้าใหม่ๆที่มีคุณภาพสูงมาให้บริการกับเกษตรกรของเรานะครับ เพื่อ ความยั่งยืนของเกษตรกร และผลกำไรที่ดีให้เกษตรกรต่อไปนะครับ